จะไปต่อยังไงดีคะ ถ้าจับได้ว่าแฟนคุยกับคนอื่น
โอ้อันนี้เป็นเคสคลาสสิกมากเลยนะครับ เป็นเคสคลาสสิกมาก
อืม
เวลาคุยกับคนอื่นก็ต้องก็ต้องมานั่งเช็คก่อนนะครับว่าเขาคุยอะไรกัน
อา
คุยกันนานหรือยังผูกพันแค่ไหนบางทีบางเคสเนี่ยแฟนโดนหลอกก็มีเนาะเดี๋ยวนี้สมสมัยนี้เนี่ยนอกจาก call center ก็จะมีแก๊งสแกมเมอร์ทั้งหลายแหล่ที่มาปลอมโปรไฟล์มาทักมาเย้ายวนอ่าถ้าเราตัดตรงนั้นไปเอ้ยมันไม่ใช่สแกมเมอร์แล้วเป็นผู้หญิงจริงๆเว้ยเขาเป็นเพื่อนสมัยเรียนเขาเป็นแฟนเก่าค่ะ ก็ต้องมาดูว่าคุยเรื่องอะไรกัน
อืม ดูว่าคุยอะไร มีสองแง่สามง่ามไหมเออ
เออเปิดเปิดเผยไหม
อา
ถ้าเขาเปิดเผยใจเย็นๆอันนี้ดูเลยให้ดูเลยไม่มีอะไรจริงๆอ่าถ้าอย่างเงี้ยแปลว่าคุณวางใจได้
อืม
คุณวางใจได้ระดับหนึ่งนะ บางทีมันมาหลอกอันนี้ก็มีแล้วมันไปคุยอีกเครื่องก็มีให้เราอย่าระแวง แล้วก็คุยบอกความในใจกับเขาว่ารู้สึกไม่ดีเลยเราเราระแวง เราไม่อยากเห็นตัวเองเป็นอย่างนี้เธออย่าทำอย่างนี้ได้ไหมนึกออกไหมเออ
ค่ะวิ วิวิธีการเนี้ยเราเรียกกันว่าการเซตขอบเขตความสบายใจ คนเราเป็นแฟนกันอยู่ด้วยกัน คู่รักกันเนี่ย เราต้องมีกฎเกณฑ์นะ กฎเกณฑ์ที่คนสองคนจะอยู่กันไปแบบตลอดรอดฝั่ง ถ้าสมมุติว่าเราได้ตกลงกันแล้ว ถ้าเธอมาคบกับฉันเนี่ย เธอห้ามนอกใจนะ แล้ว แล้วผู้ชายเนี่ยเขาไม่ได้ทำตามที่กฎเกณฑ์ที่เราบอกไว้กันตั้งแต่แรก แต่บางคนพูดไม่เป็น
อืม
วิธีการคุยตรงๆจะอยู่ในคอร์ส Dark Feminine สั่งสมองให้เขายอมคุณ เราจะมีวิธีสอนว่าจะพูดยังไงอะให้ผู้ชายยอมทำตามความสบายใจของเรา เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอะมักจะเป็นความสุขของเขา โดยที่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่คิดถึงความรู้สึกเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องพิทักษ์สิทธิ์ของตัวเองว่าเราต้องมีความสุขด้วย ไม่ใช่ว่าอ้าวเราทุกข์เขาสุขแล้วเราต้องยอมเหรอ
อืม
ถ้าอยากเรียนรู้ลึกๆมาเรียนในคอร์ส Dark Feminine ค่ะ